เล็กฝันเด่นต้องขายสมบัติกิน ขอโอกาสกลับเข้าวงการ เล็กฝันเด่นจรรยาธนากร เปิดใจล่าสุดโดนพิษโควิดเข้าเต็มๆ ต้องใช้เงินเก็บซึ่งใกล้จะหมดแล้ว รถสามคันที่มีก็ต้องแปรสภาพมาจุนเจือครอบครัว หากโควิดนานกว่านี้ คงต้องเอาสมบัติมาขาย แยกตามความจำเป็น เล็กฝันเด่นเล่าว่าโควิดแรกๆยังพอไหว ปีหนึ่งอยู่ได้มีเงินเก็บ ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ แต่พอปีที่สองปีที่สามเริ่มตึงมือ มันส่งผลกระทบหลายอย่าง เริ่มเห็นเพื่อนๆดาราขายของกัน ก็อยากทำบ้าง แต่คิดว่าเรายังพอไหวอยู่ แรกๆ ลดรายจ่ายจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อ ถ้าถามว่ากระทบกระเทือนไหมบอกเลยว่าเต็มเหนียว ตั้งแต่ไว้ทุกในหลวงรัชกาลที่เก้า เราไว้ทุกสองปี รับงานน้อย แล้วมาเจอโควิดระบาดอีก รวมๆก็เกือบห้าปีแล้วกับการที่เราต้องใช้เงินเก็บที่เก็บมาตั้งแต่อายุสิบแปด คือมันไม่เรียกว่าเป็นบุญเก่า ต้องบอกว่าเป็นมหาบุญแล้ว แต่เงินเก็บก็ลดทอนลงทุกวัน จากนี้ก็หวังว่าโควิดหมด พวกพี่ๆน้องๆหรือผู้จัดจะให้โอกาสที่จะกลับเข้าไป จากนี้คงจะเอาทรัพย์สินที่เกินความจำเป็นมาขาย ซึ่งตอนนี้ก็ขายไปหมดแล้ว รถที่เคยมีสามคันก็เอามาแปรสภาพมาจุนเจือครอบครัว เริ่มจากจัดองค์ประกอบสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตออกไปก่อน เพื่อลุ้นในไตรมาสต่อไป ว่าจะมีงานเข้ามาไหม คนหนักกว่าเราก็เยอะ ยิ่งเราได้เห็นคนที่เราไปช่วย รู้เลยว่าเราสบายกว่าเขาเยอะมาก บางคนหมดเนื้อหมดตัว เราเรียนรู้มาแล้วเรื่องความสุขความสบาย ก็ต้องเรียนรู้ที่จะทุกข์บ้าง ถ้าจมไม่ลงนี้ลำบากแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ